สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปิดวิทยุนะครับ หรือว่า FM นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม หาวิธีการเปิดนะครับ กดเมนูนะครับศูนย์นะครับผมอ่ามันจะขึ้นโหมด Radio มาครับ ตอนนี้มันปิดเป็น off อยู่ เราก็เปิดให้เป็น on นะครับ กดเมนูเลื่อนมาครับ ดอกศรมันจะลงด้านล่างนะครับ เราก็กดปุ่ม ดอกศรขึ้นลงได้เลยครับ เปิดให้เป็น on นะครับ อ่ากดโอเค เห็นไหมครับ มันจะขึ้นโหมด FM มาให้แล้วนะครับ ส่วนวิธีสแกนช่อง FM นะครับ กดเมนูสองนะครับ แล้วก็กดเมนูหนึ่งครั้ง มันก็จะสแกนช่องให้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ส่วนวิธีการปิด FM นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ กดเมนูศูนย์อ่ากดเมนูเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ปิดกดดอกศรขึ้นให้เป็น off นะครับ แล้วก็กดเมนูยืนยัน อ่า นี่ก็คือวิธีการปิดนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อ่า อย่าลืมกดอ่าฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ